ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำว่า นรก มาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง คำว่านรก แปลว่า หุบเหวแห่งการ ทุกข์ทรมาน และอีกคำหนึ่ง ที่เรียกว่านิรยะก็แปลว่า สถานที่ที่ไม่มีความเจริญ ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ทรมาน เป็นสถานที่ทรมานสัตว์ที่ ทำบาปกรรมเอาไว้ โดยมีนรกขุมต่างๆ นั่นก็คือ นรกกลุ่มแรก เวตาละนีนรก ซึ่งก็แปลว่า นรก ที่ข้ามยาก สาเหตุที่ว่าข้ามยากก็คือ เมื่อใครก็ตามที่ตกนรกกลุ่มนี้แล้ว ก็จะมีแม่น้ำ ที่มีน้ำร้อนเดือดพล่าน ขวางกั้นอยู่ และในแม่น้ำนั้นก็มีอาวุธชนิดต่างๆคอยทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา อารมณ์ทั้งมีนายนิรยาบาลเอาเบ็ดตก เพื่อที่จะทำให้สัตว์ที่ตกนรกในกลุ่มนี้มีแต่ความทุกข์ทรมาน สำหรับบาปกรรมที่ ผู้ที่ตกนรกกลุ่มนี้ ก็ทำบาปกรรมก็คือ การไปเบียดเบียน คนที่มี กำลัง น้อยกว่าตน หรือว่ามียศตำแหน่งน้อยกว่าตน กดขี่ข่มเหงคนที่อ่อนแอฝ่านั่นเอง นรกกลุ่มที่สองก็คือ สุนัขานรกแปลว่านรกสุนัข นรกกลุ่มนี้ก็จะมีสุนัขสีขาวบ้างสีแดงบ้างสีดำบ้างสีเหลืองบ้าง รวมทั้งมีฝูงแร้งกาคอยที่จะลุมกัดลุมจิกลุมตี ให้ผู้ที่ตกนรกกลุ่มนี้มีแต่ความทุกข์ทรมาน สำหรับบาปกรรมที่ตกนรกกลุ่มนี้ ก็คือไปด่าว่าภิกษุสมณพราหมณ์ และผู้มีพระคุณทั้งหลายนั่นเอง นรกกลุ่มที่สาม สัญโชตินรกแปลว่า นรกไฟลุกโพลง นั่นก็คือนรกกลุ่มนี้ ถ้าสัตว์นรกตกลงไปแล้ว ทั่วทั้งร่างกายของสัตว์นรกจะมีไฟลุกโพลงแผดเผา อยู่ตลอดเวลามีความทุกข์ทรมาน ด้วย ไฟที่ลุกอยู่กับตัวของตัวเองนั่นเอง สำหรับบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกกลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้เบียดเบียน บุรุษบ้างสตรีบ้าง ที่เป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นคนที่ไม่มีความผิดแต่ว่าไปใส่ร้ายเขานั่นเองก็จะมาต้องตกนรกกลุ่มนี้ นรกกลุ่มที่สี่ก็คือ อังคารกาสุณนรก ซึ่งก็แปลว่า นรกหลุมฐานเพลิง นรกกลุ่มนี้ถ้า สัตว์นรกที่ตกไปแล้วก็จะมีไฟลุกไหม้อย่างทุกข์ทรมานในหลุมถ่านเพลิงอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ทำบาปกรรมจะต้องมาตกนรกกลุ่มนี้ก็คือทำบาปฉ้อโกงเบียดบังเอาทรัพย์สิน ที่เขาบริจาคเป็นการกุศล หรือว่าชักชวนให้เขาบริจาคโดยอ้างว่าจะไปทำกุศลจะไปสร้างโน่นสร้างนี่ได้ทรัพย์มาแล้วก็เบียดบังเอาเป็นของตัวเอง สำหรับบาปที่ตามมาอีกก็คือเป็นหนี้เป็นสิน ผู้อื่นโดยการโกงหนี้โกงสินหรือว่า หลอกลวงเขาให้เขาให้เงินตนเอง ก็จะตกนรกกลุ่มนี้ นรกกลุ่มที่5ก็คือโลหะกุมพีนรกซึ่งก็แปลว่า นรกหม้อทองแดง นั่นก็ หมายถึงว่าผู้ที่ตกนรกกลุ่มนี้จะ ไม่ทุกข์ทรมาน อยู่ในหม้อน้ำทองแดงนั้นอยู่ตลอดเวลา สาเหตุที่ทำให้ตกนรกกลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้ทำบาปทำกรรมโดยการทุบตี เบียดเบียนสมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีธรรมนั่นเอง นรกขุมที่6 คีวะ ลุนจะนรกแปลว่านรกที่ ถูกดึงคอให้หลุด ก็คือ สัตว์ทั้งหลายที่ทำบาปกรรมเมื่อตกนรกกลุ่มนี้แล้ว นายนิรยาบาล ก็จะเอาเชือก ผูกคอแล้วก็จุ่มลงในน้ำร้อนในหม้อทองแดง ทำให้คอหลุดอย่าง ทุกข์ทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า นับภพนับชาตินับกัปไม่ถ้วน สำหรับบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกกลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้ที่เบียดเบียนทำลาย ฆ่าสัตว์ และเอาเนื้อสัตว์มากินนั่นเอง นรกขุมที่7ก็คือ ทุสปะ ลาสะนรกแปลว่า นรกเข้ารีบหรือว่านรกแกบ สัตว์นรกที่ตกนรกกลุ่มนี้ ก็จะมีความทุกข์ทรมาน โดยเมื่อความมีหิวกระหายมีความหิวกระหายแล้วก็จะไปกินน้ำในแม่น้ำ แต่น้ำที่กินไปด้วยความกระหายนั้น เมื่อดื่มเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วก็จะเป็นข้าวรีบบ้างเป็นแกบบ้างที่มีไฟลุก ทำให้ร่างกายทุกข์ทรมาน สำหรับผู้ที่ทำบาป และจะต้องมาตกนรกขุมนี้ก็คือเอาข้าวรีบบ้างเอาแกบบ้างไปปนข้าวเปลือกลวงข้าวขายว่าเป็นข้าวดี ด้วยไปปนในข้าวสาร แล้วก็บอกว่าข้าวสารนี่เป็นข้าวสารที่ ดี คือหลอกลวงเข้าขายข้าวดีแต่ว่าไปปลอมปนนั่นเอง นรกขุมที่8สันติหาตะสายะนรกแปลว่า นรกที่ถูกแทงด้วยหอกจนล้มลง นั่นก็คือสัตว์นรกที่ตกนรกขุมนี้แล้ว ก็จะถูกอาวุธต่างๆแทงจนตัวพรุน อย่างใบไม้เก่าๆที่มีรูพรุนนั่นเอง สำหรับผู้ที่ทำบาปทำกรรมและจะต้องตกนรกขุมนี้ก็คือ ทำบาปทำกรรมด้วยการเลี้ยงชีวิตด้วยอทินนาทาน ลักขโมยของเขาปล้นสะดมของเขาขโมยของเขาฉ้อโกงทุจริตเบียดบังของเขา เอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอาทรัพย์ของสงฆ์มาเป็นของตัว ก็จะตกนรกขุมนี้ นรกขุมที่9ก็คือ วิตะ กะนรกนรกที่ แล่เนื้อออกเป็นชิ้นๆและสัตว์นรกที่ตกนรกกลุ่มนี้ก็จะถูกแล่เนื้อออกเป็นชิ้นๆสำหรับบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกกลุ่มนี้ก็คือเป็นคนที่ฆ่าสัตว์ และฆ่าคนอื่นนั่นเอง นรกขุมที่10ปุราณะ มิละหะนรกแปลว่านรกมูดคูด สัตว์นรกที่ตกนรกขุมนี้ก็จะกินอาจมกินของเหม็นอยู่ตลอดเวลาแต่อาจมของเหม็นที่กินไปแล้ว ก็จะมีไฟลุก ขึ้นมาทำลายร่างกาย มีไฟร้อนแรงที่เผาร่างกายให้ตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา สำหรับบาปกรรมที่ตกนรกกลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้ที่เบียดบังทำลายมิตรสหายหรือว่าอาศัยข้าวเขากินแล้วยังขู่เอาทรัพย์ของเขายังเบียดบังเอาทรัพย์ของเขา หรือว่าเจ้าหน้าที่นั้นขูดรีด ภาษีของคนอื่นก็จะตกนรกกลุ่มนี้ นรกกลุ่มที่11ก็คือโลหิตะปุพพะนรกแปลว่านรกน้ำเลือดน้ำหนอง สัตว์นรกที่ตกนรก ขุมนี้ นรกขุมนี้จะ มีแม่น้ำเป็นน้ำเลือดน้ำหนอง เมื่อสัตว์มีความหิวกระหายก็จะกินน้ำเลือดน้ำหนองเมื่อกินเข้าไปแล้วก็จะมีไฟลุกลวกร่างกายอย่างทุกข์ทรมาน ตายเกิดตายเกิดอยู่ในนรกกลุ่มนี้อยู่อย่างนั้น สำหรับบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกกลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้ทำร้ายมารดาบิดาและผู้ที่ มีบุญคุณกับตนเอง นรกขุมที่12ก็คือ อาภะ ลิสะนรกแปลว่านรกเบ็ดเหล็ก สัตว์ที่ตกนรกกลุ่มนี้ ก็คือจะถูกเบ็ด เหล็กที่เป็นทองแดง เกี่ยวลิ้นลากออกมา และทำให้ล้มลงบนพื้นเหล็กทองแดงที่มีความร้อนแรง แล้วก็ถูกทรมานอยู่อย่างนั้นนับภพนับชาติไม่ถ้วน สำหรับบาปกรรมที่ตกนรกกลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้ที่ กดราคาของซื้อของขายโกงราคาขายของเกินราคาใช้วิธีชั่งตวงวัดคดโกงด้วยความโลภด้วยเจตนาที่อยากจะ ได้มากๆนั่นเอง นรกขุมที่13อุททาง ปาทะนรกแปลว่านรกที่จับเท้ายกขึ้นเบื้องบน สำหรับผู้ที่ตกนรกขุมนี้ ก็คือจะถูกฝังลงไปแค่สะเอวแล้วจะมีภูเขาทั้งสี่ทิศกลิ้งมาบดทับให้มีความทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น สำหรับผู้ที่ตกนรกขุมนี้ก็คือสำหรับสตรีที่นอกใจสามีเป็นชู้กับชายอื่น นรกขุมที่14อาวางศีละนรกแปลว่านรกที่จับศีรษะให้ห้อยลงเบื้องต่ำแล้วก็ทิ้งลงไป ให้ไฟไหม้อย่างทุกข์ทรมานสำหรับผู้ที่ตกนรกขุมนี้ ก็คือสำหรับชายที่เป็นชู้กับภรรยาของคนอื่น นรกขุมที่15โลหะ สีมะภาลีนรกแปลว่านรกต้นงิ้ว สัตว์นรกขุมนี้เมื่อ ไปเกิดนรกขุมนี้แล้วก็จะปีนต้นงิ้วที่มีเหล็กแหลมน้ำแหลม เป็นมีไฟลุกโพงอย่างร้อนแรงอยู่ตลอดเวลาก็ปีนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ถูกหนามทิ่มแทงอยู่อย่างนั้น ให้มีความทุกข์ทรมานนับภพนับชาติไม่ถ้วน สำหรับบาปกรรมที่ทำให้ตกนรก ต้นงิ้วอย่างนี้ก็สำหรับคนที่ผิดศีลข้อที่3คือศีลข้อกาเมนั่นเองที่สำหรับหญิงและชายกระทำกันเอาไว้ นรกขุมที่16ปาจะนะนรกแปลว่านรกหมกไหม สัตว์นรกที่ตกนรกขุมนี้จะถูกหมกไหมจะถูกทิ่มแทงอย่างทุกข์ทรมาน สำหรับผู้ที่ทำบาปกรรมและตกนรกขุมนี้ก็คือเป็นคนที่มีความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นว่า ผลของทานไม่มีผลของศีลไม่มีผลของกรรมดีไม่มีผลของกรรมชั่วไม่มีคุณมารดาบิดาก็ไม่มีคุณของสมณพราหมณ์ไม่มี ผู้ที่ทำดีแล้วไม่ได้ดีไม่มีอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นเรื่องของนรกที่ผู้ทำบาปทำกรรมแล้วจะต้องได้ รับในภพชาติต่อไปที่ตนเองทำบาปกรรมเอาไว้นั่นเองฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อทราบว่ามีนรกขุมต่างๆรอการทุกข์ทรมานเราอยู่แล้วเราก็ควรจะงดเว้นบาปและกระทำแต่ความดีให้กับตนเองมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นเองอาตมาภาพของหนูไอพอญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทินเจริญพร